สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านอยู่การรายการ Sax วัยรุ่นทำกินนะครับ เพิ่งกลับมาจากเที่ยวนะครับ จังหวัดตราดเกาะหมาก เกาะหมากเกาะขาม เกาะลัง บอกเลยเพื่อนๆ เป็นทะเลที่ส่วนตัวมากนะ คนเลือกไปเที่ยวเกาะช้างเกาะล้านกันเราผมไม่ไปผมไปส่วนตัวพาเมีย3 คนไปเที่ยวกับครอบครัวน้องสาวแม่นะ ทะเลสวยจัดเพื่อนๆต้องไปเที่ยวนะกลับมาโหตอนนี้ดีจัดไม่ได้ขายรถ3 วันโหมันคันอะมันอยากขายอะนะวันนี้ก็เลยจัดเดอะฮักยักษ์เขี้ยวนะยักษ์เขี้ยวเหนียวซับจัดมาให้เพื่อน1 คันบอกเลยเทพมากนะ เทพจริงนะเมื่อกี้ขี่มานะเบอร์ เอาไม้คัดผมใส่มา
หลุด
ขี่ไป ลมพัดหลุดตกกระจายนึกว่าแว่นกุชชี่กูไปซะแล้ว20,000 ฟ้าเกือบนะเสียเลยเคใจแล้วเวลาตอนที่มันลงอ่ะพี่รู้ได้ยินไว้ว่ามันเหมือนมันป๊อกมันหักพี่กะว่าหักแน่รถตามหลังเหยียบพังแน่ให้ได้เอ้า โจครับเก็บมาให้พี่เอ้าหมายคัดผม แว่นตาอยู่ที่ตาจะจำไม่ได้นี่แหละเขาเรียกว่าอะไรที่อยู่ใกล้ตาเรามักจะมาให้ความสำคัญ เข้าใจไหม
ครับ
เราจะให้ความสำคัญอะไรที่มันไกลมากกว่า
ครับ
เพื่อนคนรักครอบครัวเราควรให้ความรักกับคนรอบข้างมากกว่าให้ความรักกับคนอื่นจำไว้คนเรานี่ผิดใจผิดคนอะไรกันมามากมายนะให้ความรักผิดที่นะ ไม่ให้ความรักคนรอบข้างนะลืมไปว่าคนรอบข้างรักเราขนาดไหนนะไปให้ความรักคนอื่นนะนี่คือ คำคมวันนี้สำหรับการที่ทำให้แว่นอยู่กับตาแล้วไอ้ที่คาดผมหลุดหนาวันนี้ได้คำคมหนึ่งคำคมนะเอาจัดไปนะคันนี้ดูเลย ฮักยักษ์เขียวเหนียวซับหรือเปล่าขี่ดูนะ แต่ก่อนที่คุณจะเอาเหนียวซับ คุณก็ต้องมีเหนียวไก่ก่อน <laughs> ไม่ใช่คุณต้องมีตังก่อนนะไม่งั้นคุณไม่มีตังคุณมาเหนียวซับก่อนไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าคุณต้องซื้อเป็นก่อนนะ ซื้อไปเป็นเหนียวซับนะ ZX10R ปี 2016 นะครับ สภาพคันนี้สวยจัด สวยมากเมื่อรถไหม้เลยนะของแต่งก็ไล่ไปเลยบางคนนะคาร์บอนการ์ดแฮนด์ Make in Italy ปอกแฮนด์นะกันล้มนะ สายพันท่อนี่เนี่ยกันความร้อนกันคาดกันอะไรนี่กันล้ม GB Racing นะ ครอบเฟรมคาร์บอนไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะเอาขาหนีบได้เลยนี่แล้วก็เกียร์โยงนะครับ RSV นะ ท่อ AUSTINRACING แท้นะ Spoon ตั้งล้อตัวตั้งโซ่นะ ครบหมดทุกอย่าง ก็คือแต่งโหดอะนะมาข้างนี้ก็มีโจมาถ่ายดูอ่ะสภาพสวยๆนะยางไม่ไหม้เลยเพื่อนๆนะบอกเลยคันนี้ใครได้ไปก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่าไมล์ก็วิ่งน้อยมากนะ ข้างบนนี่เลยเจอมานี่เลยครอบเฟรมกันถังครอบเฟรมกันถังคาร์บอนตัวเต็มนะนี่แล้วก็ตัวยอดฮิตนี่เนี่ยนี่ฝาถังน้ำมันยอดฮิตตัวนี้นะบอกเลยดีมากเนี่ยคน บอกเพื่อนเลยนะว่าเปิดไงเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปขโมยรถคนอื่น อ่ะสอนให้เพื่อนเป็นโจรอีกแล้วสอนดีๆไม่สอน กดปึ๊บบิด เอ้ยอะไรวะ นี่กดก่อนแล้วหมุนมันจะมีล็อกของมัน นี่ ไง นี่ โจจำไว้เลยนะรถนี่นะสมัยก่อนพี่ไม่เคยเชื่อนะ
ครับ
ของแต่งเยอะไม่ว่านะ ของแต่งเยอะนี่ มันก็มีโอกาสขายได้ดีนะแต่รถไม่น้อยเนี่ยขายดี
ครับ หายาก
จะให้แพงกับคนอื่นเท่าไหร่ครับถ้าไม่น้อยเนี่ยขายดี
ครับ
คันนี้น้อย
อืม 7,000
7,660 กิโล อ่ะจริงป่ะรถสังเกตแต่ถ้ารถทำไมน้อยนะไปไวแน่นอน นี่ปั๊มมาแล้วนะ มือเบรกนะอันนี้ก็ได้แมมโบ้หน้ามาแล้ว M50 ไป จัดให้เพื่อนดูเลยว่า ฮักยักษ์เขียวกับท่อ Austin Racing มันจะเพาะขนาดไหน อีอา ออกอันนี้หอบของจริง ZX10 ต้องหอบ จริงๆอะรถ Kawasaki ZX10 เนี่ยนะ ถ้าเป็นคนเนี่ยนะเขาเรียกไม่ฟิตนะ
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องนี่ฟิตถ้าเป็นคนนี่ไม่ฟิตนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม เพราะอะไร
หอบง่าย
หอบ
เพิ่มแบบเดียวหอบแล้วไง
ครับ
นะเสียง ZX10 เนี่ยบอกเลยเป็นเสน่ห์ของมันเลยนะขี่มาเนี่ยถ้าจอดรู้เลยรถอะไร แต่ถ้าเกิดลอยตัวอยู่ถนนเนี่ยสี่สูบเหมือนกันไงกับ S พันเนี่ยบางทีฟังไม่ออก แต่ถ้าจอดเนี่ยรู้เลยว่าเป็น ZX10 เนี่ยเขาเรียกว่ารถมันมีจุดเด่นของมันนะมันมีเอกลักษณ์ของมันนะ อ่ะเพื่อนๆบอกเพื่อนๆเลยว่าราคานะเพื่อนไม่ง่ายเลยนะคันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆแต่งแบบนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ 389,000 บาท ZX10R ปี 2016 นะครับ สนใจเทอร์โบอะไรโจ้
089-911-4064
แซกวัยรุ่นทำกินลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ